วันนี้เราจะเริ่ม เรียนการแกะแตงโมกันนะคะ ก่อนอื่นก็คือทำความสะอาดล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะ เลอะเทอะมาเนาะ เก็บมาจากสวนจากไร่นะคะ ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ปอกนะคะ ปอกเปลือกออก ปอกแค่บางๆพอนะคะ ไม่ต้องปอกออกทั้งหมดเนาะ ก็ใช้มีด สองคมปอกก็ได้ หรือมีดลักษณะนี้ปอกก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็ ปอกเพื่ออะไร ที่จริงแกะทั้งเปลือกก็ได้นะคะ เด็กๆ แต่ที่ปอกเพราะว่ามันจะได้แกะง่ายขึ้น เปลือกมันจะแข็งนะคะ ถ้าเราปอกมันก็ มีดเราก็จะ โดนเปลือกในมันก็จะไม่ค่อยแข็งนะคะ เราก็จะ สะดวกหน่อยเนาะสำหรับเด็ก แต่บางรายเขาก็ต้องการ ให้มี ลายของเปลือกสีเขียวไว้ด้วย เขาก็ไม่ต้องปอกแกะได้เลยนะคะ ถ้ามีดอันนี้มันจะสามารถแบบว่ารูดได้ โดยรอบเลยค่ะ ได้ยาวๆเลยนะคะ ก็จะสะดวกหน่อยเนาะ นักเรียนเตรียมแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องลึกนะคะ เดี๋ยว จะไปเห็นเนื้อนะคะ เอาแค่ให้มันเห็นสีขาว นะคะ ให้เป็นเขียวๆแบบนี้ นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะ เก็บเปลือกทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ ใช้วงเวียนนะคะ วน วงเป็นเกสรก็ได้ หรือจะใช้ ฝากล่องนะคะ ชามอะไรก็ได้นะคะ ก็คือ ครอบลงไปแล้วก็ใช้ ช่วงปลายมีดนะคะ หรือดินสอก็ได้วงรอบเอาไว้นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ขึ้นอยู่กับขนาดของแตงโมนะคะ ว่า ขนาดแตงโมใหญ่เราก็จะมีเกสรใหญ่หน่อยเนาะ ถ้าแตงโมเราลูกเล็กเราก็ลดเกสรให้เหลือขนาดเล็กก็พอนะคะ ก็สามารถหา ด้วยวงเวียนก็ได้นะคะ หรือถ้วยชามแก้วก็ได้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ขึ้นเกสรกันนะคะ ครูใช้อันนี้นะคะ เราก็จะกดแล้วก็วาดค่ะ วาดโดยรอบนะคะมันก็จะเกิดเป็น ลายแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะสำคัญที่สุดเลยเวลาทำแตงโมขึ้นต้นนะคะ ให้เรา ยืนขึ้น นะไม่นั่งนะคะให้ยืนขึ้นแล้วปักมีด เนาะหันคมมีดนะคะเข้าหา เราเนาะ ปักมีดลงไปตรงๆเลย นะคะตรงๆนะคะมีดห้ามเอ็น นะคะ ถ้ามีดเอ็นหมายถึงเนี่ยค่ะมีดจะเอ็นซ้ายเอ็นขวาแบบนี้นะคะห้ามเอ็นมีดอย่างนี้นะคะมีดต้องตั้งตรงอย่างเดียวเลย ตรงลงไปเลยนะคะแล้วเราจะใช้วิธีหมุนแตงนะคะก็คือใช้มือประคองนิ้วนะประคองแล้วก็จับมีด จับแบบนี้เลยเหมือนจับปากกาเลยค่ะดึงขึ้นลงนะคะแตงมันนิ่มนะคะหมุนนะคะดึงขึ้นลงอย่างนี้นะคะ แล้วก็หมุนแตงมีดเราก็มือเราก็จะอยู่กับที่ใช่ไหม วนไปตาม ลึกนะคะ ลึกไปแค่ไหนครูจะจับที่มีดลงไปลึกเนาะจับดูนะคะลึกไปประมาณ1นิ้วนะคะลึกไปประมาณ1นิ้วเนาะปักตรงๆเลยนะคะ หมุนเลยค่ะ หมุนตาม วงกลมที่เรากรีดไว้นะคะตั้งมีดตรงอย่างเดียวเลยนะห้ามเอ็นมีดเด็ดขาดตั้งมีดตรงๆงั้นต้องยืนค่ะ ไม่งั้นเราจะนอนมีดนะคะยืนแล้วก็ตั้งแล้วก็หมุนแตงค่ะ นะคะ มันมาจบที่จุด แบบนี้เลย